ดนะบ่เพิ่นว่า อัน
ไอ้หายไป
ไปซื้อเสื้อกล้ามบ่มีเฮาเราไปซื้อเอาสูตรอันนี้ซองสูตร
มาแต่ตลาดพี่น้อง
กับส่งอันนี้สิบโต
นั่งกินอยู่
แบ่งว่าเอานี่เอาเอาแบบนี้กับยานี่
มันบ่มี
อ่ากินอยู่
เอาอันนี้แหละวะแล้วมันบ่
โอ้ย
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้แม่บ้ายเบิ่ง
มี
เบิ่งดูฮะ
ตัวนี้นุ่มอยู่
เออนิ่มอยู่นิ่มอยู่
อันเฮาเฮาอยากได้เสื้อกล้ามผ้าแบบนี้มันบ่มี
พอดีแหละบางครั้ง
สบายดีสวัสดีครับ
ได้แล้วเอาโลดเอาโลดอันนี้
สบาย ดีและสบายดีเด้อ
สบายดีจ้าพี่น้องจ้า
เข้าเผาได้
เออมันนิ่มอยู่
เอากาออกเออ
มันนุ่งอันเสื้อใหญ่เนาะ
เสื้อ แล้วเฮ้ยเสื้อกล้ามก็บ่มีเนาะ
นี่ก็พอดีแหละ ออโต้ได้สองเดือนสามเดือนคือสิพอดีค่ะพี่น้องเอ้ยออโต้ได้เดือนปลายก็ยังใหญ่
อ่ะ เอามาสิ
แบ่งอีกจังอันนี้แม่หามีเคียงเด้เสือมีปล่องยา
เอามาสิ
เบิ่งเจ็บขาบ่ลูกข่อยนี่
เอาตัวนี้
เออเจ็บขาเบิดสองขาตีนบ่ได้
อย่าอย่ามันลงกับ
เออโอ้ยตนเนี่ย
ให้ได้กล้ามนั่นนะ
แม่เฮาจะสั่ง
สองสูตร
ของเฮาเด้จ้ะ
เจ้าปฏิซื้อไปซังลูก
เจ้าสิไปอึดอีหยังเครื่องน้องบ่มีเครื่องนุ่ง
เจ้าก็ซื้อเอาไหม
อืม
โอ้ยอยากนั่นเด้
เจ็บ
น้อยใจอีจังนี
ขาพี่น้อง่
ของออโต้นะนี่
นี่พี่น้อง
ของออโต้
เจ็บขาเลยทั้งสองขาเลย
คือสิกุ้งนอนอยู่
นี่ทางไหนกัน
โอ้ยเสือชุ่มชุ่มเสือกะมันก็ใส่บ่ได้เด้
ชุ่มกันหนาวกับไว้ใส่ยามหนาว
นะให้
ไข้แต่เรารับพี่น้อง
เอามัดหนึ่งเลยสิบโต
สี่เก้าสิบ
เขาจะได้ผ่าแบบนี้หักกล้ามมันบ่มีก็เลยซื้ออันนี้เอาซองสูตรสูตรเสาหาพันกีบอันนี้นะ
อืม
เบิ่งเขาเบิ่งเฟซอัน
ตัวอยาก
ยายเตียงพี่น้อง
แม่
เผื่อยังบ่มีคนอันแอดมาเผื่อคนจะเป็นหมู่เนาะ
เครื่องที่บ่อะไรได้ตั้งนาน
พอดีเต็ม
เด้เป็นภาษาไทยพี่น้อง
ไปไปสวรรค์สิซื้อกล้ามแบบผาเนี่ยนี่นะมาใหายนี่
แม่เตียง เว้นวรรคออโต้พี่น้อง
เจ้าตัวบ่มีใจจะได้ใจ
ลาลาบแล้วถือเข็มแล้วเศร้าหายแล้ว
เศร้าเลยเด้อลูกเด้อ
เศร้าแล้ว
อย่าสุหายเด้อ
เศร้าหายแล้ว หายแม่อยู่ว่า
เฮ็ดแล้วก็มีสิมีหมอลำเนาะ
เด็เด็ได้ยินแต่เสียงอีแม่อยู่บ่
อยู่ตาแขกนี่แม่
ไปเขาไปเบิ่งในคลิป
อยู่ตาแขกนี่แม่
ได้ยินแต่เสียงเจ้าฮะ
มื้ออื่นนี่
บ่
นี่เด้มื้ออื่นอยู่ท่าแขกนี่
อืม
สมจิตลงนี่ผู้ซื้อสมจิตลง
แม่นอยู่ชื่อสมจิตแต่ไอ้เบลไข้บ่ได้ไป
โอ้โห
เอ้ยแซดแซดหาแม่แซดหาอยู่เมื่อกี้นี่อัดเสียงไปอัดเสียงไปเพิ่นก็แอดเสียงมามาตอบแต่พันตอบเพิ่นว่าไอและสะเอะจักสิจักสิให้กินหยังวะ
อ๋อ
ฮะ
ไอยังไอกับสะเอะไข่ใส่สโลม
ไผ
เบล
โอ้ย
โอ้ยก็เลี้ยวว่าลูกออโต้โอ
เฮาคิดว่าเฮาคิด้ว่าออโต้อีกแล้ว
ย
บ่แล้วใส่ก็ยังว่าเพิ่นแชทมาหา
เออ
ไอ้กินยานะ
อืม
เออ
ถ้าบอกว่า
พากันลุก
ดูนาง
อ้าวรุ่นนี้ได้เว้าพื้นหมอลำพัดเออพัดเลยพัดแม่ว่าว่าเออเว้าเรื่องหนึ่งพละเรื่องหนึ่งเขาว่า
คิดเอาของเขามาได้คืนนี้
เฮาก็เล่นแหละอีแม่ว่าเอื้อยเอาสุดให้เฮาไปใส่ปีก
เอาไป
ไปใส่
ใส่สุดแล้วมาหัวมาใส่จะใส่สีขา หัวมันหัวดังบ่ได้แม่บ่ให้หัวดังน้องสิตื่นอันนี้ก็ห้องอันนั้นอันนี้ก็อันนั้น น้องก็สยบเอาสยบเอาหอกอะไรก็ได้
นอนพักผ่อนมัน นอนพักผ่อนส่วนข้าวเช้าหายกัน
ช็อกโกแลตเลย
ยิ่งบ่ได้หอดบ่ได้
จ้า
มีกับปูอยู่ไม่อยากกินกับปูบ่มีเขาสิกินข้าวเป็นยัง
ไปซองเบิ่งเอาหมูเห็ดกินเฮือนครัว
เฮ็ดกินยัง
แต่ตัวลูกเอาซื้อมาให้แล้วเอาทะเลเห็ดได้ยัง
เสร็จยังมึง เสร็จยังกิน
แม่ ยังจะ
หมูบ่หรือยังเห็นอ่ะ
ใส่หมู
อืมใส่หมูต้ม ต้มก่อนเด้อ
ต้มก่อน
เออต้มก่อนยังปิ้ง
ทานปีกเลยนะ
ต้มมันเปื่อยก่อน สีมันได้ใส่ลาบเอาบ่ สีมันสื่อสีมันมานำแม่
เห็ดลาบมันบ่
ลาบมันได้มันยังพอกินแต่บ่พอกินนะ
หอมซื้อบ่
บ่ หัวหอมหัวบัวมีบ่
เดี๋ยวมีแหละลาบเสานี่ก็ใส่แต่หอมบัว
ใส่แต่หอมบัวก็ได้
โอ้ยของเจ้านี่ก็ เอามาจากบ้านยายเขียวเลยเด้
ขี่ไปเอาเลยเนาะ
เอาไปแล้ว
อืม
ตื่นไปแล้ว ถ้าจะเหยียบมันจะหอมเขียว แล้วก็นอนระบอกบ้านเนาะ
ยังเข้ามานี่เปิดอยู่ สีหมูเนาะนี่ตอนน่ะใส่หมูเนาะไปใส่ใหญ่พี่เนาะ
อันไรเอาเมื่อหาสิแกงบ่
ส่วนอีจอยกินน้ำมันกับบอกกิน มันเมื่อละพี่น้อง มันมายัง
มาดิ
มันมายังแม่
มาดิ
ส่วนกินเขาวนำกันเออขอบใจขอบใจเถอะ เมื่อก่อนเฮ้ยวะ เมื่อ
เมื่อแล้วบ่
อืมเมื่อแล้ว ไส้ใหญ่อยู่ไทยโลเท่าไหร่เนาะ อยู่บ้านเฮานี่ โลละ สี่สิบพันพี่น้อง สี่สิบพันกับแปดสิบบาทเนาะพี่น้อง แต่ตอนไก่ขายนั่น อ่ารู้สึกว่า โลสี่สิบห้าบาทนี่แหละพี่น้อง พอไก่เคยเป็นพ่อค้าอยู่เคียงหมูพี่น้อง ส่วนเนื้อหมูเนาะตอนไก่ขายนะ โลละร้อย ร้อยสี่สิบห้าหรือร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละแต่มันขึ้นกันเนาะขึ้นขึ้นลงลงเนาะ มันสิมีแยกเนาะอยู่ไทยเนาะสันในที่แพงกว่าหมูสันในกิโลละร้อยหกสิบ อ่าส่วน เอ้ยสันในโลร้อยหกเจ็ดสิบเนาะ ส่วนสันคอร้อยหกสิบส่วนเนื้อสะโพกร้อยห้าสิบพี่น้อง อ่ากระดูกเล้งอ่า โลละสามสิบห้าบาท กระดูกขาเนาะ ขาหมูนี่พี่น้องกระดูกขาหมูโลละหกสิบห้าบาท ตอนไก่ขายเนาะ ซุมื้อนี้บ่ฮู้โลเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ไทย อ่าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงไก่ขายเนาะในปีประมาณปีสองพันสิบหกพี่น้องบ้านนี้แหละ สิบหก สิบเจ็ดเนาะไก่ขายอ่าหมูอยู่เกือบสองปีนะพี่น้อง สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ดนี่แหละ ส่วนไส้ตันแพงกว่าหมูพี่น้องไส้ตันโลสองร้อย ไส้อ่อนนะโลร้อยหกสิบ ไส้แก่ที่เป็นไส้ขมเนาะพี่น้องเขาเอิ้นไส้ขม ไส้ขมนะโลละอ่า หกสิบเนาะไส้ขมนั่นแหละ หาขายบ่เบิดเนาะอ่ากะสิ มาเฮ็ดเป็นอันเนื้อ หมูบดเนาะพี่น้องหมูบดสิเฮ็ด อ่าเอาเข้าเครื่องเนาะบดแล้วก็สิมาขายเป็นโลละร้อยห้าสิบบาทเนาะ ส่วนบดนี่ก็สิเป็นเนื้ออ่าสะโพกเนาะแล้วก็เป็นเนื้อ อ่า ติดมันเนาะปนกัน แล้วก็สิให้มันเป็นน้ำมันหน่อยเนาะสิปนมันหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะ อ่า เพราะว่าหมูบดให้มันมันมันจั่งสิแซ่บอะนะพี่น้อง
เออ
โอ้โอ้ย้านบ่ลูกบ่
โอ้
โอ้ยบ่ได้ซักยาให้แล้ว
บ่ได้สักอย่าง <laughs> แก่หัวอีกได้ อาจารย์ลงมา
บ่ได้ซักยาให้แล
ลงมาลง้มาโอ
ว
้ สิเอาเฮ็ดอะไรวะ เอามา
เปียกเบิดอัน
บ่ได้ซักบ่ได้ซักโอ้ ไหล โอ
โอ้ยหายพี่น้องย้าน
้
เจ็บขาเนาะโอ้ยต้นลูกเด้
บ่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  ซาแล้วซา เขาได้กำไรดีอยู่นะ
ยังบ่แล้วแม่ หิวข้าวเลย
สิเถอะแม่ได้กันมายังต้มใส่แต่แม่ก็ตั้งไพ่หนึ่งอัน หนึ่งพัก
นึ่งยังนี่
พักกินกาบแล้วเนาะกินดาบนี่พักจาน
อ้าวคือ คือคือนึ่งกินลาบ กินดิบ
เอ้า
ผัก
หนึ่งลวกกินแล้วเราจะแซ่บผักกินดิบก็มีนี่นะผักบัวละผ้าผักอันนั้นดิ ฮ่าฮ่า
ซื้อกินดิบเจ้าก็ปาดเอา
ผักกินดิบปาดอันนี้นะนี่นี่นี่อันนี้ก็
เบิ่งหัวย่างนะเบิ่งมัน
ผักอันนะผักติ๋วเฮ้ย โอ้ยยาบุกินน้ำเย็นได้ยา นี่ผักกินกับ ดิบบ่
ติ๋ว
ผักติ๋ว
หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวเลย
หิวข้าวแล้ว
ปานให้กินลูกชิ้นมากๆนี่บ่อยาก ขยันยัดยัดใส่ปากไปหลายลูกเติบ <laughs> ได้เลยหิวข้าว
อย่ายืมเงินเพิ่นอยู่บ่ได้เงินเท่านั้นแหละ
อืม เงินเพิ่นจักเท่าใดแหละ
โอ้ผักจ่ายผ้าก็มี
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ อ่าปิดลงจุดนะพี่น้องเด้อสิลงอัน ให้พี่น้องเบิ่งเนาะเผื่อพี่น้องอยากกินนำ อันนี้ปิ้งไส้พี่น้อง อืม ปิ้งไส้ใหญ่เนาะอันนี้ก็เป็นลาบหมูไอ้สมผักของหมักอันผู้บ่าวปลาซอง
แล้วมันจางกับน้ำปลาใส่
ไปล่ะพี่น้องขอบคุญขอบคุณสมองสมอนเนาะที่อ่าติดตามรับชมเนาะมาตลอด ที่ฮักที่แพงเนาะไก่มาที่เมตตาไก่มาตลอดเนาะขอบคุณทางผู้ใหญ่สมองสมอนเด้อ ขอบคุณทางผู้ชมนำเนาะ ที่คอย ซัพพอร์ต หลายๆด้านหลายทางเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุขเงินทองเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแรงพี่น้องกราบสบายดี
ก็บ่เย็น